กุจิกุจิ
คู่จี้มองนี่ตัว
ฮะ
มองนี่
เอ้าเขาบอกภาษาญี่ปุ่นสมบัตินี่
เอาขอว่ามันเจ้าหูมันแม่นตีเลย
บอกแล้วเขาก็บอกเศร้าไปซื่อๆดีเนาะไม่ถึงภาษาญี่ปุ่นเลยบ่
ถือตัวแล้วพอ
เออ
ที่จริงมันสิถือหลายเทื่อหลายคำเลยแต่ว่าเฮาบ่เข้าใจความหมายคำที่เฮาไปบ่แม่นภาษาเฮาเด้
อืม เออแม่น
คำว่าคู่จี้คือมองนี่
เออ
มองนี่
คือจังเอิญเนี่ยท้องใสมองนี่สิก็ได้
เอิ้นจังได
ท้องใสสั่ง
ทองใสซะเอ้าคือสั่ง
สั่งภาษาญี่ปุ่นว่าเอิญคุณเอิญซื้อก่อนเอิญคุณน้ำกลญี่ปุ่นนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อภาษาทองใสสั่งนี่ก็คุณทองใส
คุณท้องใส
มามาสั่งเด้
คุณแม่
อ๋อ
คุณพ่อกับโอโตซัง
โอโตสั่ง
ลุงกับโอจิซัง
โอจิสั่ง
นาบ่าวล่ะ
นาบ่าวก็ นาบ่าวสั่ง
ช่วยไปสั่งนะเบาเห็นหยังฮะนี่
สีซอไปตายยังก็ดอกกระเดือกเว้ย
เออ
มันก็ให้แต่บ่ล่ะจากฮู้ตัวจังถามก็บอกว่าแล้วเพียง
เออ
มันบ่แม่นภาษาพอของพ่อเสด็จบ่สุขูสุขวมปานนั้นเด้นี่แม่
เออ
เฮ้ยได้บ่ได้ว่าจะได้ไปเขาก็เสียหมดแล้วเขาบ่ได้ไปนำนะ
แม่นแล้วเจ้าหามีคนหูให้จังได๋ล่ะ
เขาก็สร้างเพิ่นแล้วเขาบ่ได้ถามเพิ่นเว้ย
ว่ามันจะอายเพิ่นนี่แล้วล่ะ
เออ
ไอ้ยังเฮาคุยกันตั้งหาก
บ่อายจังได๋ซุ่มข่อยว่ามานี่มันถือบ่ได้ใครตัวนั่นน่ะ
ไว้
เอา
ห่วย
เว้ยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้มันตัวกันดอกกันโอ้ยญี่ปุ่นบ้านดอนหัน
เออ
สร้าง
กูมันสั่งแต่ละเหือ
อืม
ทองสายสร้าง
ทองสายสั่ง
กูจี
กูจิ
ฮายากะ
ฮายากะเอ้าไม่ยังฮายากะ
เร็วๆ
เร็วๆอ๋อ
คุณทองใสมานี่เร็วๆละกูจีก็เรียกโคโก้ก็ได้นั่น
เฮ้ย
นั่นเสียครับว่าล่ะ
เสื้อหยัง
ฟังไปฟังมามันคือภาษาบ้านเฮากันยังวะ
คือจังได
กุดจี้เขียนโม กุดจี้เขียนโมยางจึงจึกจึงตึก
เฮ้ย
โอ้ยเท่าตาตีบเท่าหูหาซะแตก
เออหากิน
สิกินท่าเดียวเจ้าเด้อนะ
เออ
ยัง
ว่ามันกูจีเขียดโม
อืม
ยัง
คู่จี้มองนี่โคโก้ที่นี่
ว่า
อืม
อันนั้นว่ามันยางจึงจือหายาเกะเร็วๆ
อืมอ๋อกูจิ
สั่ง มองนี้
ฮายากะ
เร็วๆ
โนโม
ดื่ม
ซากิโย
เรา
อาริคาโตะ
ขอบคุณครับ
อายิโนโมโตะ
ผงชูรส
อะ
มันได้ภาษาญี่ปุ่นนี่เหลียหมอนี่
จะมันมักแห้งกินแห้งหัวลกหัวร้อนเบิดเฮ้ย
ไว้
บ่ฮู้จะไปว่านะ
ฮะ
ผมเราลนบ่มันย้อนกินผงชูรสได้ล่ะ
เออแม่นควบนิ่งหนอง
ย้อนยังพี่
คิดเบิ่งเตี้ยเรียนดนตรีมาตั้งแต่อายุสิบหกปี
พูดแล้ว
จนห้าสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ไฟลวกทุกคืนทุกคืนมันสิทนได้บ่ล่ะ
ว่าแม่นย้อนไฟผมว่า
เพียงแต่บ่แม่นเลย
ย้อนผงชูรส
เฮากินอยู่ได้ผงชูรสผมเฮาก็บ่ลนให้มัน
เล่ากินบ่คือเฮากินเนาะ
แล้วกำกินคือกินข้าวเมานี่บ่
กับบ่กำกินละอายเห็นบ่ละเฮ็ดลาบหมูแต่ละเทื่อน่ะใส่หลาย
มันแสบเว้ย
พวด
แซ่บเว้ยกินมั่มๆบ่ค้ำมึงหน้าผากเจ้าของนั่น
อ๋อกินผงชูรสนี่ผมโลนสมอง
โอ้ยบ่ว่าล่ะอีพอ
ห่วยเฮาก็หูสิได้เศร้ากินแต่มื้ออื่นเป็นต้นไป
โอ้ยมันเต้ามันก็บ่ขึ้นมาอีกหรอก
บ่เกิดบ่
โอ้ย
บ่เกิดเลย
เกิดพี่เกิด
ผมนี่บ่เกิด
บ่เป็นผม
ยัง
ไม่หยัง
เฮ็ดขอนขาว
ไว้
อีบ้าหัวโขบนขอนใหม่
มีแต่เชื้อราหัวเพิ่น
ไม่
เว้ยมันคือสิดีแต่ว่านี่แม่
ดีจังได
เตียง
เว้ยขนมจักจังซี่นี่สิขาเป็ดกาไก่เที่ยวหน้าต่อหลังบ่ต้องเสียเวลาไปข้างน้ำร้อนยากเด้อบัด
เฮ็ดได้สั่น
ซื้อผงชูรสผสมน้ำให้มันกินโลด
เออ
สั่นขนขู
โอ้ย
เออ
กลายเป็นไก่แก่นหลอนหมด
คนหล่น
ดีบ่ดีไก่เมโลอ่อนหาปีกสิตุ่มลูกก็บ่มีเพราะว่าขนมันหล่นหมดเด้ลูกง่อยหลังจังลูกไม่งอดดิ
เออ เออเออ เออ
เป็ดไปกินน้ำกันก็กลายเป็นเป็ดแก่นหลอน
เฮ้ยมันมีขนจังเม็ด
หมาไปเลี้ยห้างไก่ก็กลายเป็นหมาแก่นหลอนแก่นหลอนฮอดแมวหมดเลยบู
โอ้ยหนังกลับ พูดได้
เมดเฮือนเมดครอบครัวแกนหลอนหอดคนโอ้ยไล่หยอกกันแต้ว
เออ คอยสิซื้อไก่เจ้านิ่งหนองเจ้าบ่ได้ดกขนเนี่ย
โอ
ครอบครั้วแกนหลอน
ยอย่าบ้าน้ำเหล้าแล้วเถ่าอันนี้ก็ได้
เอาสนับสนุนโครงการถูกอ่ะ
อย่าไปโทษนั่นโทษนี่ไรพี่ผมว่า
เอ๊ะ
ว่ามันมันแล้วซะไป
เอียง
ย้อนกามาพัน
พันจังได
กลับมาพันอย่างไรอีกรอบมั้ย
อันปูผ้าหัวล้านนะ
ว้าย เศร้าเบาเศร้าเบา
สร้างเวร
สิตีกันย้อนสนุกกันเบาเรื่องนี้อันข่อยว่าสิย่องเจ้าว่าเสียงดีสะดอกนึงหันนั่น
น้องสาวก็แห้งเสียงดีกว่านี้ตัวพอ
โอ้ยซุ่มขี้คุย
มันมาเป็นคุยได้ล่ะซาข่อยสิคุยเสียงดีฮอดไม่เสียบักพริกพุ่น
น่ะเห็นบ่ มีไผก็เสือดอกไม่เสียงพีมีสิมีเสียงนอก
เอาอยากฟังเสียงก็ไปเคาะก้นคันก้นคูฟังเอาที
แม่น มักหอยมักแห้งกระเทือนเอาดิ
อ๋อไม่เสียงพีก็เสียงดี
อืม
มัดตะนั่น
อ๋อน้องสาวก็เสียงดีเอ๊ะน้องสาวนี่ไม่ยิ่งหรือผู้ชายเหรอ
ครับ ผู้ชาย
ว้าย
ไว้ไม่ยิ่ง ถามมาโทษทีมันก็ลวงตัวคนน่ะนะ
อย่าหูเว้ย
น้องสาวพี่บ้าบอกผู้ผู้ชายนี่อ่ะ
หามีเว้ย
แม่ยิ่งส่วนตัว
มันไม่ยิ่งบ่
เสียงดีได้พอเด้
ของพ่อก็เสียงดีเอาอีพ่อมาโซ่กันสัน
เบิดเท่านั้น
ไปเบิ้งพี่ไปหลอกกันไป
เฮ้ยตายและบ่
ไต่แล้วยังเสียวเรามาอยู่วันนี้ไหม
บ่จักนี่ล่ะ
สอหาสุกีสุกีพะโล
โอ้ยเว้ย
ฟังอีหลาลูกโกกับพ่อแห้งนะครับ
เอาเอาคือไปล่ะลูกก
มันมีผู้เดียว
อืม
อ๋อ
ลากันอยู่นี่กกกันอยู่นี่เอิ้นโฮมกันไปเลย
อืม
สบอ
อีโมโตะ
อีโมโตะเอาคือว่าอีโมโตะ
อีน้ำตกนั่นละ
เอาอีมันตกจังได
ห้วยห้วย ข่อยเอิ้นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่เขาเอิ้นภาษาบ้านเฮา
เฮาจังได๋
มันมักเป็นเล่นน้ำตกแต่เขาเป็นเด็กน้อยพุ่น
บ่
เออ
ฝนตกลิ้นมันสิหนีจากหังลิ้นที่ตรงเล่นอยู่หันแล้ว
อืม เออ
เลยเอิ้นอีน้ำตกแต่เล่นเนี่ย
เออเออ
เฮ้ยมันเถ่าคุณดัน
เออ
อีน้ำตก
บ้าที่อีโมโตะ
อาอีโมโตะ
อีโมโตะ
กูจิ
ฟูจิ
ฮายากะ
ฮายากุ
อะสวดสวดให้น้องสาวหลาแน
ฟูจิฮายากุ
่
เร็วเร็ว
หุ่นนางแบบน้องข่อยงามบ่
เออผู้นี้ก็บอกไทยบ่เป็นบ่เป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นบ่
ไม่ได้ไปญี่ปุ่นให้อยู่บ้านน้ำพอน้ำแม่เป็นแม่บ้านการเฮือนซะเนาะ
อ๋อผู้นี้อยู่บ้าน
เออ
ครับ
บ้านอยู่ไสเหรอ
อยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นพุ่น
ขอนแก่น
อ๋ออยู่ขอนแก่น
แต่อยู่เมืองขอนแก่น
โอ้ขอนแก่นนี่เมืองหลวงของภาคอีสานเด้
โอ้ยประกาศเป็นทางการแล้วครับ
แม่น
เออ
นครขอนแก่น
เออ
ปาดมันไปอยู่ไกลแต่ฮะนี่
เอาไก่ไสหากินได้มากกรุงเทพไปตัวไก่
แมน
ไว้ไปขอนแก่นเนี่ยตัวไกล
โอ้ยจะหาบ่เลยเจ้านั่น
เอาถามพี่น้องบ่ผู้เสือเอา
แม่นแล้วพี่น้องซุมมาอยู่กรุงเทพว่ากรุงเทพไก่บ่ข่อยอยู่ขอนแก่นว่าขอนแก่นไก่พี่บ้าตัวละว่าบ้านเจ้าของไก่เนาะ
บ้านไผบ้านมันเนาะ
มันบ่แม่นจังซั่นคือหมายความว่าอันข่อยว่าคือไปอยู่บนกระดานแท้
โอ้
ปาดการดันจะได้เมืองขอนแก่นเมืองพัฒนาไปเบิ่งที่โรงงานเกิดขึ้นจังดอกเห็ดนี่
โอ้ยจะสิคุยหลาย
มันบ่แม่นคุยเดิเดี๋ยวนี้
ว่าแต่ว่าบ้านเจ้าของเจริญเว้าปานข่อยบ่เคยไปเห็นหลายข่อยไปยามไหนถนนมีแต่ขี้ฝุ่นนะ
ไป คอนกรีตซีเลนพูน
โอ้ยสีเลนไสนอสีเลนอยู่รัฐบาลชุดบรรหารเพิ่นมีนโยบายสิขยายถนนเป็นถนนเศรษฐกิจจากสองขยายออกเป็นสี่จากสี่ออกเป็นหกนี่
รัฐบาลศูนย์บริหารเพิ่นเข้ามาทำงานจักเดือนแล้ว
มึงให้ไล่มึงก็เด้อ
เอาไปเบิ่ง
เอาบ่แม่นสิเก้าเดือนแล้วบ่
ว้ายเขาก็สิเริ่มวางแผนข่อยใส่มาจะมาจากปีดอกยางรถข่อยเปลี่ยนสิบเส้นแม่งแล้ว
แม่น มีแต่เขาสิเฮ็ดแปดเลนอีพอถนนขอนแก่นบ่เห็นจักเทื่อมีแต่เว้าหลายเอ้ย
โอ้ยบ่เห็นจังไหนเนาะเขาไปย่ำไหนไงง่องถนนบ้านเจ้านั่น
ไปย่ำแรงกันไงตัว
กดว่านี่ล่ะ
ไปย่ำฝนกับน้ำท่วม
น้ำไหลไฟสว่าง
อือ
สิมันไหลมาท่วมมันอยู่หยังถนนหัน
เอา
เอาฝนจากวัดอุบลบ้านเจ้าเนี่ยตกใส่แต่องค์น้ำบ่พอ ว้าย
ฝนเมื่อบนคือติดต้อมเนาะ
เพิ่นแต่งได้ตัว
ทงหน้าทงใดแรงได้แห่งเอาเสียกลามไปคืองัวคือข้วย
ฝนตกก็ทั่วถนนทั่วให้หน้า
โอ้ ยท่วมก็ท่วมโพดอันตกก็ตกโพดไหลก็ไหลโพดถนนบ้านเพิ่นบนสามเหลี่ยมข่อยขี่รถไปอันอันลุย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 ไปข้าวเดียวเครื่องดับตายจ่อยรถข่อย
ฝนดีอ่ะ
รถห่าง
แมน
อย่ามาเว้าเด้อ ห่างจะได้รถข่อยจากอูใหม่ๆ
โอ้ยอูกับอูซ้อมมันละ เขาซ้อมแล้วไปได้ก็บ่จ่ายเงินเขาเขาคันน็อตในน็อตเดียวนั่นตัว เรียนมาพอท่านพ่อข้าวรอรถหลุดยังเข้าใจว่ารอรถผู้เฮียอยู่เขาทำเอาแต่แม่รถรถผู้ไรเฮียนมันยังว่าอยู่
ขี้ตักมักได้
แล้วมันรถเจ้าของมืดรอแล้วก็โจมลงในน้ำที่บ้านนี่โจมลงโจมลงแซ่ลงไปเลิกๆปุ่น เลี้ยวเข้าไปในรถตู้หัวเหลี่ยมแมบแมบอยู่ในรถตู้ มักแซ่น้ำในเสียงเกินว่ารถตู้เพียงบังเอิญว่ากระปิบสมสบู
สม
ถ้าพี่บ้า บ้านเจ้าที่ปีบมีกระจก
กระปิบขนมปังอันนี้
เยอะ เมื่อวานคือปัญญาที่น้อยกินอยู่บ่สังเกตเบิ่งซะบ่ หือ
บ่ต้องมาเว้า
โพดแต่สิบอก
บ้านนอกเขาก็ว่าบ้านนอกเนาะ
โอ้ยเมืองพัฒนา
เมืองพัฒนา
เฮือนก็เฮือนมุ่งหญ้าเด้อพี่น้อง
กระเบื้องไปเบิ่งที่
บ่เห็นจักเถื่อ
โอ้ยอย่ามาเถียงตาสีตาสั้นหลายเท่านี้น้อง กระเบื้องกระเบื้องหูจักน้ำเขาบอกกระเบื้องน่ะไม่หยัง
ของเขาโฆษณาในโทรทัศน์บ่เคยเบิ่งสิมีมีโทรทัศน์เบิ่งบ่เห็นเจ้า
บ่ต้องมีก็ได้
คือไปปีนหัวซองเบิ่งแต่น้ำพาน้ำเนียนนั่น
เออสบายกว่าง่วย
เบิ่งได้อยู่วัด
เขาเสียผูกแขนไว้แผ่นบักไงหนึ่งต้น
เออ
พุทธาสิ่งท่าพิสูจน์พูดมาจากแอฟริกาพุทธน
บาดมามาแต่ไกลแท้
ก้นแก้มก้นเพิ่นที่ย้อนๆหรอก นุ่งผางยัดของงามนี่ดีๆซะเลย
อย่าไปจำได้คักเนาะ
หลังเหลี่ยมมั่งมั่งว่ามันหลังงูสิงกับว่าปาน
อ่า อ่า
ต่อยแบบมวยไทยสำเร็จเลยเนี่ย
อ่า
ใส่ตับตับตับตีเข้าปั๊บถอยปั๊บเพิ่นที่เข้าปีที่ละถอยจากเลย
ไปยัง
โอ้โหสันว่า
โอ้
กรรมการเขาจะว่าอ้าวนี่เช้า ไปเมลามาไม่ไหวใช่แล้วโอ้ แม่นความเขาเรียข้าวังตัวนายวังข้า
โอ้แล้วนะ รับสารภาพมาบ้านนอกโดยปริยายฮ่าเอาหมู่เพิ่นที่ล่ะอยู่แอฟริกาพุ่นนี่นั่นทะเลทรายซ้ำบนเพิ่นทายมานะมีแต่สิงสาราสัตว์บ้านนอกบ้านนอกอีกหมู่เพิ่นซุ่มหนึงแห่งคักฝากไว้ก่อนโอลาน
นอกยังนอกยัง
โอ้ บ่เป็นเพิ่นนี่เรียกขบวนการแต่งงานแห่หลายๆกัน
แล้ว
ว่า
รถนั่น
แต่งไอ้สู้ๆเลย
อันบอกไม่อีซูซู
อยู่ร่างกูตัก
มึงเว้าเด้อหูจักอยู่กระเบื้องเฮาบ่มามุ่งเฮือนมุ่งหญ้าเฮ็ดตอบขอบอยู่เฮือนเพิ่น
เฮ้ยหญ้ามุ่งที่เจ้าเห็นนั่นฟาร์มเห็ดข่อยดอกเว้ย
ฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเฮ็ดหยังน้อข่อยเห็นเจ้าไปกลมกูสู้อยู่
เอาเก็บเห็ดเขาก็ก้มเก็บตัวบ้านเจ้าที่นอนตะแคงเก็บ
แม่น บ่อยู่เจ้าของดอกสางอยู่สางกินบ่เป็นนอนแต่กินอย่างเดียวตื่นขึ้นมาบ่เห็นในถ้วยในบวงเตะสะเตะไส้เฮ้ย
เอาข่อยคนซื้อไว้บ้านนอกเขาก็ว่าบ้านนอกแล้ว
นอกบ่แน่ดอก
กินข้าวเหนียวแม่นบ่บ้านเจ้า
โอ้ยคนอีสานก็กินข้าวเหนียวนั่นล่ะเฮ้ยสิกินให้มันเกิดที่ก็ตำมะฮุงอ่ะ
น่ะ
หาไม่ทั่วทีบทั่วแดน
บ้านนอกอีหลีเห็นบ่ล่ะกินข้าวเหนียวเห็นบ่น่าเสียวเสียว
โอ้
เสียงสุขก็บ่ได้ไปสบายเจ้าน่ะเสียวเสียวเห็นบ่ เจ้าก็เสียว อย่าไปซ่าซุ่มนั่นเสียวเสียว
คำก็เสียวสองคำก็เสียวโอ้ลูกข้าวเหนียวน้อยใจคำเดียวที่ โปรดเลิกตีชิมและเลิกยามหมิ่นอีสานก่อนนี้จริงอยู่บ้านดูกันดารแต่ปัจจุบันเชิญท่านลองหันไปเบิ่ง คำว่าอดบ้านค่อยไม่มีไปดูอีกทีเดี๋ยวนี้นามีน้ำแจงโรงงานอุตสาหกรรมเต็มอยู่เป็นวัน ให้ท่านไปเที่ยวไปเลี้ยวไปเบิ่งให้ฮอดให้ถึงแล้วท่านจะถึงอีสานอีสานไม่เสียวแล้วนะอย่าว่ากันดอน อีสานลากจนคนก็ไม่ตกงานถนนสี่เลนกว้างขวางเดินทางทันการคำว่ากันดารเดี๋ยวนี้อีสานบ่มี รถไม่ติดควันพิษไม่เกลื่อนอาคารบ้านเรือนก็ไม่แออัดเนื้อที่ บ้านทุกหลังคำว่าผุพังไม่มี หลังคาก็มุงกระเบื้องอย่างดี น้ำใจไมตรีก็ดีพูดมีอ่อนโยน รถไม่ติดควันพิษไม่เกลื่อนอาคารบ้านเรือนก็ไม่แออัดเนื้อที่ บ้านทุกหลังคำว่าผุพังไม่มี หลังคาก็มุงกระเบื้องอย่างดี น้ำใจไมตรีก็ดีพูดมีอ่อนโยน
ลาเอ้ยไอ้ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นว่าว่างหั่น
เออ
โอ้ยจักแม่นเพิ่นหุ่มเพิ่นฮ้อฮอนอลาเอ้ย
เอาเป็นแต่สั่งแต่สั่งตัวเถาหม้อต่อกันในหุ้มในห่อคนในเมิดเท่านั้นอย่างยังว่าไง
สร้างทลาเอ้ยความสุขของเพิ่น
แม่นซะบ่
เฮาจงภูมิใจที่เฮาเกิดมาเป็นคนอีสานลาเอ้ย
แม่นแม่นบ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดก็สร้างเนาะ
เออเดี๋ยวนี้อีสานบ้านเฮาเจริญก้าวหน้าไปฮอดไกลแล้วเด้
ว้ายอีสานบ้านเฮาเจริญหลายตัว
เจริญหลาย
ทุกจังหวัดครับกำลังพัฒนา
แมน แมน
โดยเฉพาะขอนแก่นเมืองพาน
เมืองพาน
โรงงานเกิดขึ้นปานดอกเห็ดไง
นานนี่ละลาเอ้ยบัดเฮาสิบ่อึดเฮ็ดกินละบัดเนี่ย
ห่วย สิไปแกงโรงงานกินซะบ่หมอนี่ก็ได้
ฮะ
เขาว่าเปรียบเทียบว่าโรงงานเกิดขึ้นหลายคือดอกเห็ดซื่อๆเดี๋ยวนี้
ซะบ่โอ้
ห่วย ตัวสั่งแต่ละคนแหม
ขอโทษ ว่าสิบ่เบิ่นกันทำว่าสิวางสิละปากข้างซ้ายมันลุยไป
ลุยดูเลยเด้อถือกำปั้นเด้อ
ขออภัยในความผิดพลาด ลาเอ้ยไอ้สิแนะนำให้เด้อ
แนะนำยังไงไง
เฮาใหญ่เป็นแสเป็นสาวมาจังซี่เฮาสิมาอยู่ตัวคนเดียวมันก็บ่คือเลย
เพิ่น มันก็บ่คือล่ะนายธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเด้
แม่น
ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวสำนี้ต้องแต่งงานต้องมีคู่ครองตัว
แม่น แม่นแม่น
โดยเฉพาะลูกผู้หญิงนี่สำคัญที่สุด
แม่น
ก่อนสิแต่งงานก่อนสิตกลงปลงใจก็ไปเฮาก็เบิ่งให้มันคัก
แม่น
ว่าคนผู้ที่สิมาเป็นผู้นำครอบครัวเฮาเป็นคนจังใด
แม่น
แต่งงานไปแล้วสิฮักลูกฮักเมียบ่
แม่น
สิซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมียบ่
แม่น
สิมันไปเล่นหาเล่นสาวสำหน่อยแซงแซะแซงแซะ
แม่น
ตื่นเช้ามาเวียกบ่งานการบ่สร้างอุ้มไก่ตีก็อ้อมบ้านแจนั่นแจนี่
แม่น
แนวนั้นก็บ่เข้าท่า
แม่น
ลูกผู้หญิงพลาดไปให้เอาขึ้นยาก
แม่น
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 โอ้ยเศร้าก็บอกกันนี่แม่เว้ย
ซ่อมกันนี่แม่เนาะ
โอ้ยเท่านี้ว่าถือใจแห้งแท้ๆ
ถึกใจหลายบ่หมอ
โอ้ยถือใจหลายทานเลย
เออ
อีกประการหนึ่งล่ะเอ้ยบาทเนี่ย
เอาว่าน้ำดีมันคือหลายประการสั่งมาแต่เดี๋ยวนี้แม่
เอามันหลายประการหลายประเด็นตัว
เอาว่าเบิ่งได้ว่าเบิ่ง
ก่อนสิมีลูกมีผัวเฮาต้องเบิ่งให้ดีซะก่อนเด้
เออเบิ่งมันคักคือเฮาว่า
สิฮ้อนได้ฮ้อนเอามันก็บ่แม่น
แม่น
คนบ่รู้จักต้นปลายสาเหตุเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
ไม่เอาผัวผิดคิดฮอดมือตาย
ฟังเพิ่นเว้าล่ะฟังเพิ่นเว้าอีกประการหนึ่งคนจองจองเก่งเก่งกลางทองกลางทั้งเจ้าจะไปหาเอาเด้
นั่น
ไม่
คนข้างทางแห่งสำคัญตัวเด้อเนาะ
แม่นอีกประการหนึ่งซุ่มเกิดบ่ใส่ซุ่มหัวภาษาเจ้าจะไปหาเอาเด้นั่นน่ะ
เออนั่นแห่งสำคัญแห่ง
แม่น
ซุ่มข้างทางเกิดบ่ใส่หัวภาษายางผู้เดียวนี่ กับหัวมันมีแต่พี่บ้าเอิ้นหัวแบบนี้แหละนี่นี่นี่ ส่งผมกับส่งเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ยภาคหยับจังเว้ยคันว่าสู้ฟังก็ได้
มีแต่คนบ่พ่อปัวกันยังวะ
เอาอีหลีตัวละไอเตียนดูความหวังดีเด้การเบิ่งคู่ข้องเบิ่งผู้นำเฮาต้องเบิ่งให้มันคักเรียกให้มันดี
เออ เลือกเลือกเอาเลือกเอา
เฮาต้องหาบางคนรูปร่างลักษณะ
เลือกเบิ่งเก็บผู้นั้นกัน
ใหญ่ๆสูงๆไว้
อ๋อ
ว้าวใส่ง่ายๆกะ เอาคนจังข่อยนี่ล่ะไป
นั่น ว่าสิว่าอยู่แล้ว
อย่าไปว่าเล่าเถอะเดี๋ยวโตนเล่า
โตสิเลี้ยงน้องเฮากลุ่มบ่ล่ะนาย
โอ้ยผมว่าโครงการไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มีหยังแหน่โครงการ
คันผมได้แต่งงานกับเราปุ๊บนี่อันดับแรกผมสิพาเราใหญ่มาอยู่กรุงเทพมาหาค้าหาขายอยู่พี่เด้
โอ้มาหาค้าขาย
มาหาค้าขาย
ขายหยังล่ะ
ขวดให้บักขามขายครับ อาชีพนี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดมาก่อนเลยครับคันมันคนกินดีผมเสียในบักขามกระป๋องส่งประเทศนอกผมเลยคุณ
มันบ่มีคนซื้อกินดอกในบักขามมันแกนยำยาก
เอามันแกนเฮาก็แซ่น้ำที ผู้กุยย้อยยำอ่อนนุบนุบโอ้ยมีแห้งแขวคุณเอ
มัน้อึดถ้าบ่แนวเฮ็ดอะ
ย ฮะ
ไปหาเฮ็ดแนวอื่นขายแนวอื่นมันมันคงก็ขายในบักขามบ่ได้บ่ไง
กูอยากให้มันคงกว่านี้ที
เออเป็นแต่น้องสาวเฮาได้เป็นคุณนายเอาไว้เนี่ยเป็นหยัง
เอาได้ให้มันคงกว่านี้จักหาชิบเท่าก็ได้เด้
เออจังสั่นในตัว
เปลี่ยนกิจการไหม
เฮ็ดแนวใด
มาเหตุการณ์เกษตรพอ
ถูกต้องแล้วนายเกษตรกรของชาติเฮาสนับสนุนเลยเฮ็ดแนวใดเกษตร
ผมสิพาเราไปตั้งฟาร์มอยู่ขอนแก่นผมเลย
ตั้งฟาร์มเลย
ตั้งเป็นฟาร์มเลยแล้ว
โอ้ยแห่งมันคงแห่งพี่น้องบัดนี้ซัวลูกซัวหลานซัวเหลนซัวหลอน
ซัวหลอนซัวก้อนไปแล้ว
เฮ็ดฟาร์มจังไง
เลี้ยงแม่ละง่ำขายครับ สู้มือเนี่ยแม่ละง่ำขาดตลาดเด้ลูกหลานเกิดได้ไงรุ่นบ่ฮู้จักว่าแม่ละง่ำเป็นหยังบุสิเข้าใจว่าเต้าน้อยบ่แม่นเด้นั่นน่ะ นี่ล่ะเอ้ยบัดเฮาสิขายดิบขายดีสิเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านไผๆก็สิยกย่อว่าเฮามีหน้ามีตาเจ้าก็สิได้เป็นคุณนายแมงระงำ